ชิลดีนะผมเดี๋ยวเราจะมานั่งชิลกันตรงนี้จะมีแบบผู้คนมาออกกำลังกายด้วยนะผม นี่เป็นวัดภูเขาทองนี่ถึงแล้วนะผม เราจะพาวนเนาะขับวนๆรอบๆกันดูมีอะไรบ้างนะผม ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล อีอีสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TonyStylist นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กำลังจะข้ามเกาะเมืองอยุธยานะผมกำลังจะเข้าตัวเมืองอยุธยาเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่ไหนกันนั้นน่ะดูที่ปกคลิปนะครับผม <laughs> ดูที่ปกคลิปนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปแบบขับรถเล่นนะครับผมถ่ายรูปนั่งเล่นชิวๆกันดีกว่านะครับผมนะ เดี๋ยวเราดูกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไปกันดีกว่า คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับน่าจะแบบสั้นๆเนอะไปดูสถานที่ครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดภูเขาทองนะครับผม วัดภูเขาทองเนี่ยมันก็จะอยู่ตัวนอกเกาะเมืองนะ แต่ว่ามันเป็นเส้นมันจะอยู่ติดกับทางที่ไปอ่างทองนะผมที่คลิปคลิปก่อนเนี่ยที่เราเดินทางอยุธยาหันคาแล้วก็ได้ได้บอกเลยนะ เราจะพามาดูดูความสวยงามกันว่าสถานที่แห่งนี้มันจะเป็นยังไงนะผมมันจะมีแบบเหมือนบึงนะ บึงใหญ่ๆแล้ววันนี้ก็เลยแบบเออเดี๋ยวไปนั่งเล่นชิวๆทำคลิปสักหน่อยดีกว่านะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวเมืองนะอยุธยา ตอนนี้เวลาห้าโมงแล้วเนี่ยโอ้โหดูความแดงของแดดประเทศไทยนะครับผม <laughs> โอ้ไม่โคตรร้อนเลย ช่วงนี้ก็ฝนตกแทบทุกวันเลยนะผมเราก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะโดนฝนหรือเปล่าเนอะอย่างที่เราไปผาไทยล็อกคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โห เปียกยันกางเกงในนะครับผม นี่ครับตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองนะโหสังเกตว่ามีความร่มรื่นนะความเขียวของต้นไม้นะผมผมชอบมากเลย ไปเราไปขับรถเล่นกันดีกว่า เขียวแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะ ปราดทันอยู่ครับยี่สิบวิ โอ้ช่วงนี้นี่เขียวเลยนะครับผมนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วดูดิ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะผม เขียวนะเขียวของต้นไม้นะไม่ใช่สายเขียว นี่ครับศาลหลักเมือง เราจะไปทางซ้ายนี่นะครับเราจะออกหลังเมืองกันดีกว่า เฮ้ยไอ้เชี่ย นี่ตอนนี้มีช้างออกมาแล้วนะครับผมตรงนี้เป็นปางช้างนะนี่เป็นไงนี่แบบเมืองเริ่มเปิดแล้วนะครับผมโควิด ไปวัดภูเขาทอง เดี๋ยวทางนี้แล้วผม ว้าตรงนี้นี่ร่มรื่นมากเลย โอ้ยข้างในนี่เขียวมากนะดูดิ เป็นไง ฝนตกช่วงนี้แบบเขียวปัดเลยนะข้างในอ่ะ น่าเข้าไปถ่ายรูปซะเหลือเกินนะครับผม ตรงนี้เราก็รออุทยานเปิดอยู่นะผมตอนนี้อุทยานยังไม่เปิดเลยเราจะออกไปล่าอุทยานกัน อยากไปเหลือเกิน วางแผนไว้แล้วนะว่าแบบจะไปกางเต็นท์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวช่องเราจะมีแบบทำคลิปสองล้อนอนเต็นท์ด้วยนะ เลี้ยวซ้ายนะครับผม ขออนุญาตลุยลุย <laughs> ขออนุญาตมุดนะผม เอ้ครับผม บึงอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ชิลดีนะผมเดี๋ยวเราจะมานั่งชิลกันตรงนี้จะมีแบบผู้คนมาออกกำลังกายด้วยนะผม นี่มีแบบของกินเต็มเลยนะผม <laughs> เดี๋ยวเราถึงแล้ววัดภูเขาทองเราจะเข้าไปดูข้างในกันเนาะมันมียังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนะผม อุ๊ย ตรวจวัดไข้ด้วย อ่ะเราก็มากันแล้วนะผมโอ้ยคนเยอะนะครับผมมีคนออกกำลังกายเต็มเลย นี่ครับผมนี่เป็นอนุสรณ์สถานพระนเรศวรนะครับ นี่เป็นวัดภูเขาทองนี่ถึงแล้วนะผม โอ้โห เราจะพาวนเนาะขับวนๆรอบๆกันดูมีอะไรบ้างนะผม บรรยากาศก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมแบบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นวัดอะไรอย่างงี้นะครับ มันต้องออกแนวแบบชนบทหน่อยนะผม โอเค ทั้งทีเราต้องถ่ายรูปกันสักหน่อยนะผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเดี๋ยวให้ดูความสวยงามของสถานที่กันเนาะ นี่ วัดภูเขาทองนะครับผม พาเดินชมกันดีกว่า เราสังเกตว่าตรงนี้ก็จะดูอันตรายนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเขตก่อสร้างเนาะ แล้วเราก็จะไม่อยู่นานนะครับผม นี่เป็นประวัติเนาะวัดภูเขาทองนะครับผม นี่ก็สร้างมาตั้งแต่ปีพศหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับผมนะสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างนะครับผม แล้วนี่มันเจดีย์ตรงนี้นี่คือแบบเก่ามากนะผม หนึ่งเก้าสามศูนย์นะฮะ ไปต่อดีกว่าครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระสมเด็จพระนเรศวรนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมีแบบคนวิ่งออกกำลังกายเยอะเลยนะครับผม นี่ วนอีกรอบ ไปกันดีกว่าครับผมมาเดี๋ยวเราไปนั่งชิลกันริมบึงตรงนู้นดีกว่านะยังมีบึงตรงนู้นนะ ตรงนี้ก็โหบรรยากาศยามเย็นนะครับผมกำลังดีเลยนะผม ผมต้องไปกับรถนะครับ โอ้ดูพระอาทิตย์ตกเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูดิมีเมฆบังอยู่อ่ะโอ้ตายตายตาย นั่งตรงไหนดีครับท่านผู้ชม <laughs> อ่าตรงนี้แบบผมว่าบรรยากาศกำลังดีเลยนะ แต่เสียดายตรงนู้นเมฆเยอะนะผมตรงนั้นน่าจะเป็นเมฆฝนนะครับผมถ้าไม่มีเมฆเนี่ยน่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกสวยๆจ้ะ ตรงนี้เลยกันนะ ตรงนี้มีที่นั่งนะผม ไปครับไปดีกว่าครับผม โอ้เราก็นั่งกันจนมืดเลยแล้ว ก็ลมพัดเย็นดีนะผมเพราะฝนมานะครับ เรานั่งกันชิวเลยนะผม คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดนะเราก็แบบให้เราก็ถ่ายแบบบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับผมนะ เราใส่เพลงแบบชิลๆไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าครับผมเพราะว่ายุงเริ่มโหมแล้ว <laughs> ยุงมานะครับ ไปกับรถเข้าเมืองกันดีกว่าครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำการปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกำลังกลับบ้านเนาะไม่แวะไหนแล้ว <laughs> ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรครับติดตามไว้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับบ๊ายบาย